อยู่ดีๆฝนก็ตกจ้า เดินมาฝนตกเฉยเลย ว่าสิแอบไปเซอร์ไพรส์บักหล่าโอ้ย ว่าสิแอบไปเซอร์ไพรส์ไปรับบักหล่าอยู่โรงเรียนเนี่ยจ้า กำลังย่างไปกำลังย่างไปไปรับแอบไปรับแค่วินบ่หูได้นี่บ่เคยบ่ทันมารับจักเทื่อเพิ่นกลับเองแล้วอ่ะ โอ้ย แม่อุตส่าห์อารมณ์ดีจะเดินมารับฝนตกจ้อย โอ้ย จ้า ไป นี่ละจ้าเดี๋ยวหิมะเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนเอา เข้าไป ไปไปไปช่างมันเถอะอากาศจังใดก็ได้ แล้วก็ต้องอยู่อยู่ดี ไปไป ไปจ้ะย่างไปนำกัน โอ้ตากฝนทันบักหลาวนี่ ไปจะไปกับ พ่อใหญ่นี่เรายังยืนตากฝนนะเฮาย่างตากฝนสิเป็นหยังไปเด้อจ้า จริงๆอยากให้เห็นลมเมืองนี่เด้อจ้ะคันมันมาทางหลังมันแห้งชนิดที่คือเฮาโดนผลักเลยเด้อจ้ะ ยามลมแห้งนี่โอ้ย บางเทื่อก็เป็นตาอยากหัวคือมีหมู่แล่นผลักไปนำหลังเฮานี่ล่ะจ้ะ อันนี้ โบสถ์อยู่ข้างหน้า โรงเรียนใหม่บักหลาบ่ไกลจ้ะย่างมาได้ มันก็ย่างไปกลับเองแหละ ถ้าเบิ่งเด้อบ่ถ้าเบิ่งอาการว่า เห็นหน้าแม่แล้วสิเป็นจั่งใดถ้าเบิ่งเด้อ ก็ลุ้นคือกันเด้อจ้ะแต่แม่ก็ลุ้นคือกัน ไปบ่ทันฮอดโรงเรียนดอกจ้ะเห็นกางร่มย่างมาพอดี แม่ก็มาหลบอยู่ข้างตึก อุ๊ย ไคแน่เพิ่นใช้ร่มที่แม่ซื้อให้แม่เลยจำได้ ไสล่ะ นั่นล่ะจ้ะบ่เห็นบ่เห็นย่างนำก้นเด้อจ้ะ บ่ทันรู้ตัวอยู่จ้ะ ยามลมแฮงนี่ปานสิพัดเราปลิวพู้นเด้อจ้ะ โอ้ เห็นแล้วลมแต่ลม ฮ่มตีกลับมาหันมาเห็นพอดี <laughs> Hi แคล <laughs> Hi honey อ๋อแล้ว <laughs> ฮ่มตีกลับมาหันมาหาเห็นแม่พอดี <laughs> เอาไม่ทักกับมีเลยเหรอ <laughs> ไป 365 ไหมลูก ไม่ไป 365 เหรอ <laughs> หนาวเหรอ จริงเหรอโอเคงั้นจะกลับบ้านใช่ไหม อ่ะหมอมีถ่ายกล้องให้คุณตาคุณยายเนี่ยหันหน้ามาโบกมือให้คุณตาคุณยายแป๊บหนึ่งสิ <laughs> บอกคิดถึงหน่อยสิ
คิดถึงนะครับ
<laughs> โอเค bye bye กัน
บ๊ายบาย
<laughs> โอ้ย
เซอร์ไพรส์มากเลยที่มามี
<laughs> แม่
มาถ่ายกล้องข้างหลังมา
<laughs> ถ่ายกล้องข้างหลังแม่เดินแม่หลบอยู่ตรงโบสถ์อะตรงข้างผนังของโบสถ์อะแม่ <laughs> แม่ว่าจะไปให้ทันที่โรงเรียนอะไปไม่ทันเลยอะ <laughs> เออ โอ้ยลมแรงมาก เดี๋ยวแวะซื้อของกินแป๊บหนึ่งนะคะโอ้ย <laughs> เดี๋ยวคุยกันใหม่ค่ะ